ตัวยังสวยเลย วันนี้น้องชูใจมาดูมาตรวจแปลงผัก โอ้เนี่ย ชูใจชอบไหม
ชอบ
ดูครับ วันนี้ชวน ชูใจ มาตรวจแปลงผักด้วยกันนะครับ ชูใจเจอหนอนเจอแมลงบ้างไหม
เฮ้ย
<laughs> คุณแม่เอารองเท้ามาให้ละ
รองเท้าเอลซ่า
เอาตรวจแปลงผักกับแม่หน่อยนะ ไหนดูที่ดูใต้ใบมัน
มัน
ดูที่มีหนอนมีแมลงมีเพลี้ยไหม
ใจดูผัก อันนี้มันเป็นใบหยิก ผักเคล
ดูสิพวกแมลงก็ต้องการน้ำ
ใช่
จาก องค์หญิง แต่สัตว์
เขียวโตขึ้นเยอะเลยอ่ะ
แต่ แมลงนั้นมันไม่ทำร้าย
โตเร็ว
แม่แม่แม่
เห็นไหมใบเป็นรูอ่ะ
ดู
นี่ เพลี้ยนะครับนี่ตัว
เพลีย
มดจะพาเพลี้ยขึ้นมา
มนน่ะมัน มน มันเข้าบ้าน อะไรไงพวกแมลงก็ต้องการน้ำ
พาเพลี้ยขึ้นมาบนต้นพริกใบพริกแล้ว
เอ้ยป๊าป๋า
ครับ
พวกแมลงมัน ก็จะต้องการน้ำจากใบไม้
ครับอันนี้ต้นอะไรเอ่ย
ต้นแบน
ต้นมะเขือ
ต้นมะเขือ
เห็นไหมมันออกดอกแล้ว
ไหนผักบุ้งเนี่ยต้นผักบุ้งอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่นั่นมะเขือ ไหนผักบุ้ง
ลองจับมะเขือดูสิ
ไหนจับมะเขือดูสิไหนโอ้เก่งมากเลย แล้วไหนผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้งคุณใจรู้จักผักบุ้งไหม
รู้
ไหนอ่ะ
ไปอยู่ที่นั่นไหม ไหม
นี่แม่เก็บผักแล้ว
ให้นางเก็บได้ไหม
อ่ะหนูช่วยถืออันนี้ยังเก็บไม่ได้มันยังเป็นเบบีอยู่ลูกอ่ะ ระวังเพื่อนชุดหนู ไอ้ต้นหอม
ต้นหอมไหนดูสิเยอะไหม โอ้กำหนึ่งเลยเอาไปทำอะไรกินเนี่ย
อ๋อเอาไปทำมาเป็นผักบุ้ง
ไปหมก
<laughs> ทำเป็นผักบุ้ง
ไปหมกปลา
ปลา
ไหนมาดูแปลงผักนั่งด้วยได้ไง เนี่ยดูเคล โตเร็วมากเลย เคลปลูกง่ายนะ
อย่าจับอย่าจับ
ปลูกนะ แม่ลูก
มันเป็นแต่มันมีน้ำแล้ว
น้ำอยู่บนใบมันเห็นไหมอ่ะ
พวกแมลงมันจะต้องการน้ำ
มันหิวน้ำมันกระหายน้ำใช่ไหมคะ อันนี้องค์หญิงมาดูผักเองเลยแล้วต้นมะเขือ
แต่นะ
องค์หญิง
ต้นมะเขือออกดอกแล้ว
องค์หญิงรู้จักมะเขือแล้ว แต่องค์หญิงไม่รู้จัก
เอาไหม
ไม่
ไข่เจียวมาม่า กินไหม